สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ อันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะในหมวดหัวข้อที่ 3 นะคะ สำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันเป็นประจำนะคะทราบดีก็คือความรักของคุณและความรู้สึกของเขา คลิปนี้เราจะมาดูสถานการณ์ คนรัก นะพฤติกรรมสถานการณ์ ของเขาเป็นอย่างไรว่าพฤติกรรมกับความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อ กันและกันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูกันในคลิปนี้ มันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนะคะเพราะนั้นอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ดูเป็นแนวทางไป นะคะอย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นการทำนายโดยภาพรวมทำนายโดยรวมๆนะคะ เราจะมาดูช่วงครึ่งปีแรกนะคะ สำหรับในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคะลัคนาราศีดูได้ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนกันยายน คุณยึดชาวราศีกันได้เลยนะคะ นะไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้องซีเรียสนะคะ สำหรับการดูนะ สิ่งที่ดีก็ทำให้รู้สึกสบายใจสิ่งที่ไม่ดีก็ตั้งรับกับมันแก้ไขจะทำอย่างไรดี นะ ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในเรื่องของความรัก นะชาวกันจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ คือเหมือนกับว่า จะเป็นคนที่แบบไม่เบื่อนะใครมีแฟนเป็นชาวราศีกันเนี่ย ก็จะมีเรื่องราวหรือว่ามีอะไรทำให้แบบ ไม่เบื่อไม่เซ็งอะนะ ชาวราศีกันเนี่ยบางทีเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งนะ เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งมากบางทีดูเหมือนว่า คือเขาจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรมากมายออกมาเท่าไหร่นะสำหรับชาวกันเนี่ย นะแต่ถ้าเขายังไม่แน่ใจนะ จะดูเหมือนเป็นคนนิ่งๆดูเหมือนเย็นชาแต่จริงแล้วเป็นคนที่มีความโรแมนติกมากคนหนึ่งล่ะ ปรึกษาหารือกับชาวกันได้เลยนะถ้าใครเป็นแฟนกับเขาเนี่ย นะ มีอะไรแบบ กุ๊กกิ๊กอยู่เสมอนะคือไม่เบื่อไม่เซ็งนะสำหรับใครที่ได้เป็นแฟนของชาวกันนะคะนะ พูดคุยได้ปรึกษาหารือกับเขาเป็นที่ปรึกษาได้ดีนะว่างั้นเถอะนะในสถานการณ์ ตอนนี้นะมันจะเป็นในลักษณะของ มีความรู้สึกว่าเรื่องของการปันใจเกิดขึ้นหรือทรยศหักหลังกันนะในสถานการณ์ของคนรักเนี่ย นะมันเป็นอย่างนั้นนะมีความรู้สึกว่า ทิฐิสูงเหมือนกันเอาแต่ใจตัวเองบางทีเหตุผลของเขาถือว่าเขาก็มีเหตุผลของเขานะ แต่ใจจริงลึกๆก็ยังรักแล้วก็ยังอยากจะเริ่มต้นที่ดีกับ เริ่มต้นที่ดีด้วยกันซึ่งกันและกันนะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะมาแยกสถานะให้อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วคนที่คบกันอยู่ รวมทั้งคนที่เป็นโสดนะเรามาดูซิว่า สถานการณ์ความรู้สึกของคนรักนะ เหมือนกับว่าเขาเหมือนกับมันมีเรื่องปัญหาในลักษณะของการปันใจเกิดขึ้นนะหักหลัง ปัญหาทะเลาะกันเนี่ย สถานการณ์รอบๆตัวเขาไม่มั่นใจตัวเองนะจะอยู่หรือจะไปเนี่ย มันเหมือนกับมีการขัดแย้งมีการทะเลาะเนี่ยถ้าไม่อยู่ด้วยผลประโยชน์เนี่ยบางท่านนะ หรือไม่ได้อยู่ด้วยเพราะรักเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น คืออีกอย่างหนึ่งเขาไม่ชอบที่จะต้องมาสร้างเงื่อนไขนะ ในเรื่องของเงื่อนไขนี่ต้องระมัดระวังนะในการที่จะมาสร้างเงื่อนไขให้แก่กันและกันเนี่ย นะ คือบางครั้งเราก็ต้องปล่อยวางบ้างในช่วงนี้นะสภาวะความรักของชาวกัน เนี่ย จริงๆแล้วก็ทุกข์ใจไม่น้อยนะชาวกันนะ ถามว่ายังรักไหมก็ยังรักคนรักมากนะ บางทีก็เหมือนกับ เอาแต่ใจตัวเองนะคนรักเหมือนดื้อดื้อเอาแต่ใจตัวเองมีแต่เหตุผลของตัวเองเป็นใหญ่ด้วยเนี่ยส่วนหนึ่ง มันทำให้ชาวกันเองรู้สึกว่า มีความกังวลใจหลายๆอย่างเวลาที่จะมาเวลามีปัญหาแล้วจะมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยเขาก็ต้องการเริ่มต้นใหม่นะเขาก็ยังรักอยู่อ่ะพูดถึงนะ คนรักนะ ยังไม่มีความรู้สึกรักอยู่ เนี่ย บางทีชวนทะเลาะชาวกันจะใช้เหตุใช้ผลแบบเหมือนกับเอาใจดีใจดีสู้เสือว่างั้นเถอะเวลามีปัญหากันนะ บางทีทำเหมือนไม่สนใจอยากมีอิสระอยากสบายๆฉันอยากไปฉันอยากทำอะไรตามใจตัวเองบ้างสำหรับชาวกันนะ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะฉันก็ไม่อยากจะ คือ 50-50 ในความรู้สึกนะจะอยู่หรือจะไปกับการที่ทำเฉยเมยของชาวกันว่างั้นเถอะ ทำเหมือนเฉยเมยหรือไม่ได้สนใจเขาเนี่ย เขาก็ไม่แน่ใจตัวเองนะ แต่จริงๆแล้วชาวกันก็ยังรักอยู่นะรักคนรักเนี่ย ไอ้ตรงที่ไม่ชอบตรงที่ว่าบางทีก็เหมือนเด็กๆอ่ะทำตัวนิสัยเหมือนเด็กๆเนี่ย เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยขาดเหตุผลทั้งๆที่เป็นคนมีเหตุผลนะคนรักของชาวกันเนี่ย นะ มันเหมือนกับ เขาเรียกว่า มีเหตุมีผลน่ะ แต่ว่าดูในช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีเงื่อนไขให้แก่กันและกันมากเกินไป ต้องปล่อยวางสักนิดนึงนะคะต่างคนก็ต่างมีเงื่อนไขของกันและกันนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วลึกๆก็ยังรักอยู่นะ ยังมองหาสถานการณ์ที่จะทำอย่างไร ความรักถึงจะ ก้าวหน้ามากกว่านี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรดีเนี่ย นะแต่ไอความคิดถึงก็คิดถึงนะชาวกันเนี่ย คนรักก็อยากเริ่มอยู่ แต่พอมันนึกถึงว่า คนรักเนี่ยบางทีนะ ในบางท่านเดี๋ยวเราจะมาแยกสถานะนะก็คือถ้าไม่อยู่ด้วยผลประโยชน์นี่ก็คงจะต้อง ถึงรักแค่ไหนก็ต้องเดินจากเพราะว่ามันเป็นกรณีที่แบบในลักษณะของปันใจอะ หักหลังอะนะ มันทำให้ชาวกันเนี่ยต้องคิดมากกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะ แต่ถามว่ายังรักไหมก็ยังรัก ทุกข์ใจไม่น้อยนะกับเรื่องหักหลังกันเนี่ยชาวกันเองก็เถอะ ทุกข์ใจมากโดนปันใจโดนหักหลังไม่ว่าจะเป็นตัวคนรักหรือตัวชาวกันเองก็ตาม นะคะชวนทะเลาะนี่ไม่ได้อยากทะเลาะนะชาวกันเนี่ยเพราะก็ไม่ชอบที่จะมาต้องมาทะเลาะ แต่ในสภาวะตอนนี้มันต้องเป็นแบบนั้นนะ อย่างไรก็ตามนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะอย่าเคร่งเครียดนะถ้าใครไม่มีปัญหาก็ดูเป็นแนวไปนะดูผ่านๆไป ดูสนุกสนุกไปนะในช่วงนี้ชาวกันค่อนข้างจะหนักในลักษณะที่ ปันใจ นอกใจ หรือหักหลัง เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรามาดูแยกสถานะอีกที ในสภาวะของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยมีสองบ้านแน่นอนเลย แต่อย่างไรก็ยังอยู่เคียงข้างกันโดนหักหลังมีสองบ้านยังอยู่เคียงข้างอยู่เพราะความเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มส่วนหนึ่งอะนะคะมันเป็นในลักษณะของความเจ้าชู้เข้ามามากกว่า นะคะขออภัยนะคะตะกี้เบรกไม่รู้ถึงไหนละ เราก็มาต่อเลย คนที่มีครอบครัวแน่นอนมีสองบ้าน ปัญหา หักหลังหรือปัญหา ปันใจนะคะทำให้ชาวราศีกันเนี่ย นะหรือคนรักเนี่ย เป็นทุกข์ไม่น้อยเลยเป็นทุกข์ไม่น้อยเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะถึงแม้จะมีสองบ้านนะคนที่ มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ย แล้วก็ความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มเนี่ยนะถึงแม้จะมีสองบ้านวิ่งหาบ้านโน้นวิ่งหาบ้านนี้บ้างเนี่ยแต่ก็ยังเคียงข้างกันอยู่ถึงจะมีปัญหานะก็คือยังไม่ไป นะแล้วก็เป็นในลักษณะของบางท่านยังอยู่ในระหว่างการฟ้องร้องด้วยส่วนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ มันเป็นดวงชะตาที่ข่มกันอยู่นะคะสำหรับชาวกันกับคนรักเนี่ย นะ บางทีมันก็ทุกข์ไม่น้อยนะรอโอกาสดีๆอยู่ นะที่จะ ทำอย่างไรถึงจะมีความสุขในชีวิตครอบครัวความรักนี่แหละ นะ หาทางออกที่ดีบางท่านอยู่ไกลกันนะบางท่านเกิดปัญหาในลักษณะของการเดินทางนะส่วนหนึ่งปัญหาของ อาการฟ้องร้องหรือฟ้องหย่าก็มีนะในบางท่านเนี่ยแต่ยัง คาราคาซังกันอยู่ก็คือ นะยังอยากจะเริ่มต้นที่ดีต่อกันอยู่จริงๆแล้วชาวสิงห์ก็ยังรักนะยังไม่อยากจะมีปัญหาครอบครัวเท่าไหร่โอ้ขอโทษทีชาวกันนะคะ ยังมีปัญหาในการที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไรมีความกังวลใจวิตกกังวลอยู่ นะลำบากก็ยังอยู่นะตอนนี้ เนี่ยลำบากใจกับความเจ้าชู้ลำบากใจกับการที่ เดินทางนะระยะเวลาการเดินทางเนี่ยปัญหาทุกอย่างต้องค่อยๆแก้ไขนะคะ ค่อยๆคุยนะกับการที่แบบ เอาแต่ใจตัวเองของคนรักส่วนหนึ่งอะ เหมือนกับมีเหตุผลนะจริงๆแล้วคุยกันไม่ค่อยจะลง ไม่ค่อยจะเข้า ไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ย นะคะไอ้ความเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มส่วนหนึ่งนะ เนี่ย แต่อย่างไรก็ตามนะ ก็ยังพยายามที่จะ ประคับประคองครอบครัวอยู่ด้วยกันให้ได้ ในบางท่านถึงจะต่างคนต่างอยู่ก็เถอะนะแต่ก็ยังมีเขาเรียกว่าความผูกพันในลักษณะของครอบครัวหรือ ลักษณะของบุตรอยู่นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยนะ ทีนี้เรามาดูคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยอย่างไรก็ตามนะ ถึงจะเกิดปัญหาปันใจหรือเปิดปัญหาที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ตาม ไม่ไปไหนนะยังรักกันนะ เวลามีปัญหาก็ยังมาคุยกันเนี่ยมีเหตุมีผล นะคนรักเนี่ยแม้กระทั่งชาวสิงห์เอง ชาวราศีกันเองก็ตาม นะคะบางท่านอาจจะมี เป็นรักต่างวัยนะ รวมทั้งเป็นอาจจะเป็น ชาวต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะสำหรับคนที่คบกันเนี่ย อาจจะมีปัญหาในลักษณะของ มีอิทธิพลเหนือกว่ากันและกันเนี่ยคือเรียกเขาเรียกว่า เป็นดวงชะตาที่ ข่มกันน่ะมีเงื่อนไขมากด้วยนะมีเงื่อนไขสร้างเงื่อนไขต่อกันและกันมากเกินไปสำหรับคนที่คบกันเนี่ยหรือเป็นแฟนกันแต่อย่างไรก็ตามนะยังรักนะ ชาวกันนี่ก็ยังรักคนรักอยู่ถึงแม้จะมีความกังวลใจหลายๆเรื่อง นะคนรักเองก็เถอะนะ อยากจะเริ่มต้นที่ดีต่อกันอยู่นะอยากจะเริ่มต้นที่ดีปัญหาเนี่ยจะพยายามค่อยๆแก้ไขปัญหาไป นะค่อยๆคิด นะบางท่านอาจจะเป็นลักษณะของระยะทางที่อยู่ไกลกัน นะมันเลยมีความรู้สึกทุกข์ใจอ่ะ ส่วนหนึ่งก็คือคนรักเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า เกิดปัญหาปันใจเนี่ยไม่เข้าอกเข้าใจกันเนี่ยแหละนะคะ หรือหักหลัง มีคนอื่นเข้ามาเนี่ย นะ แต่ก็ยังไม่ไปไหนนะ ยังมีความรักที่เหนียวแน่นต่อกันอยู่ว่างั้นเถอะถึงจะมีปัญหาลักษณะของ มือที่สามในลักษณะของปันใจหรือหักหลังกันเนี่ย มันจะเกิดปัญหาทะเลาะขัดแย้งกัน นะจริงๆคนรักเนี่ยก็ไม่แน่ใจตัวเองนะ ว่าจะเอายังไงดีเนี่ยถ้าไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างเช่นสร้างบ้านร่วมกันเก็บหอมรอมริบร่วมกันหรือมีเป้าหมายชีวิตร่วมกัน วางแผนอนาคตร่วมกันเนี่ย นะ ก็คงไม่ได้แบบ ประคับประคองหรือว่า อดทนเพราะยังรักด้วยส่วนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย นะคะมีโอกาสเจรจาตกลงกันด้วยดีนะคะมีโอกาสดีต่อกันอยู่ถึงแม้จะมีปัญหาในลักษณะของที่พูดไปแล้วคือ ความรู้สึกที่มันเสียความรู้สึกในลักษณะของปันใจหรือหักหลัง นะคะ นี้เรามาดูคนโสดบ้างเนี่ยเว้นวรรคไปนาน นะเว้นวรรคไปนาน มาดูคนโสดบ้าง คนโสดนี่จริงๆแล้วนะ อดีตที่ยังตัดไม่ขาดก็มีลืมไม่ได้อะยังมีอยู่ในความรู้สึกอะ รอคอยความรักที่ คือ เป็นลักษณะของรอคอยคนรักรอเขายังไงอะ รอคู่อะอยากจะเจอคู่ที่แท้จริงอยากจะเจอเนื้อคู่อยากจะเจอรักแท้ จะใครจะเข้ามาในชีวิตก็วิตกกังวลไปหมด กลัวมากกับการผิดหวัง เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของคนโสดชาวกันเนี่ย จึงต้องแบบเหมือนกับยังสบายๆอยู่ใช้ชีวิตที่อิสระก่อน ยังไม่อยากจะปักใจรักใคร ขอให้ดูไปเรื่อยๆได้ไหมดูไปแบบ ไปเรื่อยๆไปก่อนนะ ส่วนคนที่เข้ามาเนี่ยเขา ก็ชอบชาวกันอยู่นะแต่เขาก็กลัวเหมือนกันเพราะ เขาเคยเจอปัญหาการโดนหักหลังมาเนี่ยนะ หนึ่งเขากลัวว่าจะมาต้องการผลประโยชน์จากตัวเขาไหมส่วนหนึ่งนะคนที่เป็นโสดเนี่ย กับการที่ทำตัวเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจเขาเท่าไหร่เนี่ยทำให้เขาไม่แน่ใจนะสำหรับคนโสดนะ แต่จริงๆแล้วลึกๆชาวกันก็ชอบคนนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ฉันก็ชอบ แต่ฉันก็เป็นกังวลใจก็คือไม่มั่นใจกลัวมากเลยกับการ ผิดหวัง เพราะตัวเองก็ยังลืมอดีตยังไม่ได้เลยนะชาวกันที่เป็นโสดนี่ยังมีอดีตที่ยัง ฝังใจอยู่แต่ก็พยายามที่จะ ลืมมันให้ได้อยากจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ เป็นอย่างนั้น ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกัน นะ ในสถานการณ์ความรักของคุณและความรู้สึกของเขาสรุปความรู้สึกของเขาก็คือ ยังมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นที่ดีต่อกันอยู่นะ คือพูดง่ายๆคือยังรักอยู่ถึงแม้จะมีปัญหาในลักษณะของการปันใจหรือหักหลังกันก็ตาม รวมทั้งชาวกันนี่อาจจะแบบ อยากจะจบอยากจะเลิกก็มีนะ แต่ก็ยังเป็นกังวลอยู่ถ้าการเริ่มต้นใหม่เนี่ย ถ้าการ กลับมาอีกเนี่ย มันจะเกิดปัญหาอีกไหมเนี่ยเขาก็คิดกังวลใจนะสำหรับชาวราศีกันเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือคนรักเขายังมีความรู้สึกดีๆอยู่อยากเริ่มต้นที่ดี นะคะ กับชาวกันอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะเจ็บก็ตาม อย่างนั้นก็ได้นะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกของชาวราศีกัน ความรู้สึกของคนรักชาวราศีกันนะ โอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ